สวัสดีครับทุกท่าน ผมเชื่อว่าทุกท่านก็ทราบกันดีกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น ผมขอโทษ ขอโทษครับ ขอโทษจริงๆ ขอโทษจากใจ แล้วก็ต้องขอโทษพี่พี่ทหาร เรื่องนี้ผมน้อมรับเพียงแต่ผู้เดียว ไม่ได้เกี่ยวข้องกับศาสนา ไม่ได้เกี่ยวข้องกับสามจังหวัด หลังจากนี้ผมจะใช้สื่อให้เป็นประโยชน์ให้มากที่สุด มาอัฟทุกคนทั้งสามจังหวัดและทั้งประเทศ มาอัฟจากใจจริงๆครับ
ทำไม หมดเลย ไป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  หมดเลยพังหมดเลย เออ อะไรวะ